ก็กราบสวัสดีสวีดาที่ชอบเล่นเกมไหมครับทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว add-on ซอมบี้บุกโลกนะครับผม แล้วถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ดู ขอปรับเสียงประมาณเท่านี้นะผมเพราะมันไม่ได้ยินนะครับคุณดู ถ้าผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ขออภัยคุณดูด้วยนะผมพอดีผม ไม่ค่อยอยากลงคลิปนะทุกคนมันไม่ได้เงินอ่ะก็แบบจะพยายามลงคลิปนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยครับผม ในแอดออนซอมบี้บุกโลกนะครับผมซอมบี้อันนี้นะครับผม ซอมบี้ยึดครองโลกนะครับผมดูก็ไปดูกันเลยครับ let's go แบบอัปเดตมาใหม่นะครับท่านผู้ชม มันก็มันมีท่าทางเดินด้วยนะครับผมท่าทางเดินด้วยนะก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เป็นข้างหลังนะครับผม แล้วก็เป็นข้างหน้านะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละถ้าเดินก็เวอร์ชันโคตรเท่เลยนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็มีพวกสิ่งก่อสร้างเองด้วยนะผมดูที่มันเกิดเองนะครับผมก็นี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ มีพวกอันนี้ด้วยนะครับผมพวกบ้านแบบนี้นะครับดูแบบบ้านแบบร้างนะครับผมแล้วก็มีหอคอยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ มันมีสิ่งที่เข้ามาเยอะมากมายเลยนะผมมาดู นี่ครับพวกซอมบี้ครับผมแล้วก็มีเอกาด้วยนะครับท่านผู้ชม โคตรเท่เลยอะครับท่านผู้ชมบอกเลย มาดูสำรวจผมขอสำรวจที่อื่นดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มันก็แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมีบ้านด้วยนะฮะ แบบบ้านแล้วก็ พวกสิ่งก่อสร้างมาใหม่ๆอ่ะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีพวก นี่คืออะไรบ้างท่านผู้ชม เปิดไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้แหละมาดูแล้วก็มีพวกซอมบี้นะครับผม แต่ผมพูดเบาก็ขอไปด้วยนะผมพอดีผมพูดแล้วนะเอ้ยเจอหมู่บ้านเฉยครับท่านผู้ชม หมู่บ้านไม่หมู่บ้านแบบพวกหมู่บ้านสวิตเจอร์ไม่โดนซอมบี้เฉยวะดู มันก็มีพวกแถบแบบ ตรงนี้เขาตรงวันที่ด้วยนะผมอันนี้เป็นวันที่1แล้วนะครับผมเป็นแถบวันที่1นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นแบบ เฮ้ยจัดการซอมบี้ เฮ้ยอย่าจะทำ ไม่ดี ตีครับตีครับ เฮ้ยซอมบี้อย่าทำอย่าไปเจอ ออกไป โอเคไม่ได้แล้วแม่งเยอะจัดคุณดู เขามันมีประมาณนี้นะครับผมคุณดู มันก็มีแบบพวก add-on ปืนด้วยนะครับผมนี่ครับ add-on ปืนนะครับผมก็จะรีวิวอันทีละอันเลยนะครับท่านผู้ชม รีวิวคร่าวๆนะครับผมแบบรีวิวไม่เยอะหรอกนะครับท่านผู้ชมมันเยอะจริงครับ ท่านผู้ชม นี่ครับปืนนะครับผมมาดู นี่ก็เป็นแบบปืนอันนี้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก หรือก็ยิงเลยก็แล้วกัน มันก็ยิงเข้าด้วยนะครับท่านผู้ชม มีการสโคปด้วยนะครับผมก็ยิง โคตรเท่อะผมบอกเลย นี่ ปืนที่3นะครับผม ปืนอะไรบ้างท่านผู้ชม ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกว่ะดูขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ผมโง่ภาษาอังกฤษนะเอาง่ายๆนะครับผมโอเคประมาณนั้นแหละ ยิงวับ โอ้ มันเดียวตายเลยวะท่านผู้ชม นี่น่าเป็นปืนอะไรวะ ช่างมันเถอะยิงเลย โอ้โคตรเบาครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็น AK นะผมจำได้ปืนนี้เลยท่านผู้ชม เฮ้ยมันมีหมวกเซนตาคลอสด้วยเหรอวะ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งอ่ะมาดูซอมบี้เซหมวกเซนตาคลอส อ้าวชิบหายแล้วยิงซอมบี้ชาวบ้านเฉย โอ้ผมยิงอะไรวะเนี่ยไม่โดนเลย เฮ้ยอย่าหนีมานี่ ตายซะ โอ้โหแม่งมันกระสุนหมด ชิบหายแล้ว พอจะตายครับท่านผู้ชม โคตรโหดเลยนะครับผม มันก็มีสิ่งก่อสร้างด้วยนะผมก็แบบค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับแล้วก็มีหมวกด้วยนะ หมวกซานตาคลอสหรือเปล่า ใช่แหละมาดูหมวกซานตาคลอสนะครับผมโคตรเจ๋งอ่ะ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชม มันมีระเบิดด้วยว่ะดูขอโยนเลยแล้วกัน โอ้ค้างเลยครับท่านผู้ชม เว้ยเมื่อกี้โยนครั้งเดียวปุ๊บค้างเลยนะฮะโอ้ไม่ไหวครับโทรศัพท์ ผมไม่ไหวด้วยไงประเด็นอันนี้ผมเล่น Minecraft 1.1.20.1.0 นะผมอันนี้ 1.20 ไม่ใช่ 1.20 ดิ 1.21.0 นั่นแหละครับผมคุณดูประมาณนี้นะ ระเบิด ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะผม อันนี้สมุกครับท่านผู้ชม นี่ก็ระเบิดอะไร ควันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจใช่เลยระเบิดควันนะครับผม โคตรเท่อะผมบอกเลยคุณดู ก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมคุณดูมันอัปเดตมาใหม่นะฮะ โอ้ แม่งเสียง ก็จะมาเอาแบบชีวิตรอดด้วยนะผมคุณดูก็จะเป็นยังไงก็ ไปดูกันเลย let's go ผมขอเสกอันนี้ด้วยนะครับปืนด้วยนะผมเพราะว่ามันแบบ มันอยู่ไม่ได้จริงถ้าไม่มีปืนนะฮะท่านผู้ชม ต้องมีปืนด้วยถึงจะแบบ หวานเจี๊ยบอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมหายไปนานก็ขออภัยด้วยนะครับก็มาลงผมจะ ทุย ผมก็จะพยายามลงคลิปแล้วนะครับผมโอเคครับผมมา ก็แบบถ้ามีแอดออนอะไรก็สนุกสนุกผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนั่นแหละครับท่านผู้ชมโอเคครับผมมา ไม่ขอเรียกกระสุนก่อน ภาษาอังกฤษซะด้วยสิผมก็ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย นะผมมาดู สักครู่นะครับผมมาดู กระสุน นี่ครับผมมาดู ถ้าได้ยินเสียงอะไรอะไรก็ขออภัยดูด้วยนะครับผมมา ก็จะมารีวิวเลยนะกับเป็นแบบโหมดเอาชีวิตรอดเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยดูด้วยนะผมคุณดูโอเคครับมา ปืนได้ครับผมเฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจะตายจริงคุณดูจะตายจริง มูลละสองครับท่านผู้ชมใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อวัยรุ่นใจเย็นเด้อ ขอตั้งตัวก่อนแป๊บ ขอหลบก่อนแล้วก็แล้วกันปึ๊บไปทางนั้น นั่นแหละ ก็หันมาจริง ตุ้มอ้าวกระสุนหมดใช่ไหมแล้ว ตุ้ม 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 โคตรแรงอะครับท่านผู้ชมก็มาดิอันนี้ AK หรือเปล่า AGP AGE AG อะไรก็ช่างเถอะแม่งภาษาอังกฤษ ผมอ่านไม่ออกเข้าใจไหมคนดูจริง ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าไม่ชัดก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ ติ๊ก มาดิมาดิมีซอมบี้ตรงนั้น ยิงครับ บุ้ม โอ้โหแม่นซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลยครับท่านผู้ชมขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับผมอาหารครับไม่มีอาหารกิน งำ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 ไม่อาหารไม่พออีกประเด็นมันก็มีเสียงรอยเท้าด้วยนะครับรอยเท้าอะไรรอยอะไรก็ช่างเถอะ ในวันที่สองแล้วครับท่านผู้ชม ข้างในนี้ก็มีแบบพวกอันนี้นะผม นี่บ้านแบบเกิดเองนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เสกนะ โคตรเจ๋งอะครับ ไปดูเอ็นออนนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ นี่ในนี้มีอะไรปะ โอ้อย่าบอกนะไม่มีอะไร เฮ้ยมีดโอ้หวานเจี๊ยบสิอย่างเงี้ย จบแล้วเหรอประมาณนี้ก็แล้วกันลงกลับเกินแล้วไอ้แม่ง โอ้พวกซอมบี้ต้องตายให้หมดมาสิมีปืนแล้วไม่กลัวครับท่านผู้ชม ตายซะ นี่ดอกทอง ไม่ใช่ดอกทองดอกเหล็ก ส่วนแม่งก็จะหมดอีกประเด็นคุณดูดาวเจ็ด ส่วนหมดแล้ว มาดิ โอ้ โอ้ยิงอะไร ต้องยิงที่หัวครับผมดู โคตรโหดตายเลยครับท่านผู้ชมมาดิมาดิพวกซอมบี้มาดิ เลือดละสอง ตายครับผมมาดู โอ้ยังโหดเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอาโจรอย่าเพิ่งทำผมโจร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  ใจเย็นเด้อโจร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 เก็บของก่อนโจรโจร โจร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  โจรใจเย็นโจรโจร โอ้โจรโจรโจรยิงกับตายครับท่านผู้ชม มาดิ เฮ้ย เขายิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะโอ้ บัง บัง ปืนอะไรบ้างท่านผู้ชมเฮ้ยโดนเลยหลัง โอ้โหไม่โดนนี่ทำไมตายไปสิ เออตายไปดี โอ้โหโอ้เกือบตาย เลือดเหลือสี่ครึ่ง โอ้ my god โอ้ my god นี่คอนนี่คอน ใจเย็นเด้อ ลงในบ้านนี้ก่อนครับท่านผู้ชมแม่งอันตรายจัด เอาเปิดดิ เออ ก็ประมาณนี้แล้วครับผมโอเคครับมาจบคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go นี่เป็นคอมปลอมอ่ะดูแม่งโคตรเหวอเลย ก็ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม โอเคนะ มาดิเดี๋ยวเม็ดสุดท้ายแล้วขอแบบเล็งๆดีๆเลย ปุ้ง โอ้ไม่ตายด้วยที่มาแล้ว เออ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกด ไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊มบ๊ายบายครับท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปด้วยนะครับบ๊ายบาย
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.